รายการ Top Thai วันนี้ครับ เรามีอาจารย์ท่านหนึ่งที่ไม่หยุดที่จะพัฒนาให้คนไทย มีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยศึกษาและวิจัยมังคุดที่เป็นผลไม้ไทยมาอย่างยาวนาน วันนี้รายการ Top Thai ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตราครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
ผมได้ยินใครๆจะเรียกอาจารย์ว่านักวิทยาศาสตร์มังคุดครับ
ครับ
อาจารย์ช่วยอธิบายที่มาที่ไปของชื่อนี้ได้ไหมครับอาจารย์
ก็เราทำวิจัยมังคุดมาสี่สิบหก
ครับ
ปีแล้วนะ ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ
สี่สิบหกปี โอ
ตอนที่ผม้ไปทำวิจัยอยู่ แล้วก็สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
ครับ อ
แล้วจากตรงนั้นืเราก็พัฒนาสิ่งที่เราทำตั้งแต่ตั้งแต่นั้นมา
ม
เรื่อยๆ จนกระทั่งเกิด สูตรที่เราเรียกว่าภูมิคุ้มกันบำบัด
อ๋อ
เราก็มีโอกาสได้ใช้ ดูแลผู้ที่มีปัญหาหนักมากที่สุดที่ฆ่าคนมากที่สุดคืออะไรครับ
อืม
โรคร้าย แล้วก็ เราก็ช่วยคน สิบหก ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่พัฒนาสูตรนี้ตั้งแต่ สองพัน
ตรงนี้ครับอาจารย์เรานั่งคุยกันดีกว่า
ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับอาจารย์
นะครับ เอ่อแล้วก็ สิบหก ปีต่อมา ทุกๆปีเราก็ได้ช่วยคนเหล่านี้ ให้กลับมีคุณภาพชีวิตเป็นปกติได้
อืม
ปีนึงก็เป็นพันรายนะครับ เพราะสิบหก ปีก็คุณก็คูณเอานะครับ แล้วจากตรงนั้นเองที่เราดูแลเขา ตลอดเวลาที่ผ่านมา เราก็พบว่าเอ๊ะคนเหล่านี้เขาคุณภาพชีวิตเป็นปกติแล้ว เอ๊ะ ทำไมผิวพรรณเขาสวย สุขภาพก็ดีจัง คนที่มีปัญหาผิวพรรณ ก็แพ้ยาหรือติดเชื้อ ภายในไม่กี่วันหายหมดเลย แล้วผิวสวยมาก มันก็ได้เกิดข้อสงสัยว่า เอ๊ะ ที่เราไปกระตุ้นภูมิ ให้มีการกระตุ้น killer T cell นะที่ไปจัดการกับโรคร้ายทั้งหลายแหล่เนี่ย
อืม ครับ
แล้วยังมีองค์ประกอบในสูตรที่เราทำที่เป็นนวัตกรรมเนี่ย มันไปซ่อมสร้างเทโลเมียร์หรือเปล่า คุณรัฐก็คงทราบนะ
อืม
เทโลเมียร์คือส่วนปลายของโครโมโซมนะครับ
อืมครับ
ซึ่งจะหดสั้นลงหดสั้นลงตามอายุขัยที่เราเพิ่มขึ้น เพราะเราจะแก้ไขปัญหาที่ระดับโครโมโซมในร่างกายเลย เราก็ทราบดีโครโมโซมคือส่วนที่อัดแน่นด้วยยีน ดี เอ็น เอ
ครับ
ส่วนปลายของโครโมโซมก็เรียกเทโลเมียร์นะครับ ถ้ายาวเราก็ปกป้องโครโมโซมได้ และถ้าเรามีความสามารถในการต่อความยาวของเทโลเมียร์ด้วย เราก็มีการทดสอบนะครับในอาสาสมัครของเรา จำนวน สิบ รายนะ แล้วก็พบว่าจากการใช้ เวลาเพียง แปด สัปดาห์ ใช้ สอง ครั้งต่อวัน
ครับ
ภายใน แปด สัปดาห์นั้น คนที่ลด อายุไปได้มากที่สุด ยี่สิบสาม ปี
โอ้โห
แต่มันไม่ทุกคน แต่เฉลี่ยแค่
ครับครับ
ห้าจุดแปด
แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วใช่ครับ
ก็สุดยอดแล้วล่ะทีนี้ ไอ้ตรงเนี้ยมันดีเกินกว่าที่
มาจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยอืม
ครับ มันดีเกินกว่าที่คนเขาจะเชื่อ โดยเฉพาะยิ่งผมเป็นคนคิดสูตรเอง แล้วก็พิสูจน์ตรงนี้ แต่ว่าโชคดีว่าเราไม่ได้เป็นคนวัดเทโลเมียร์เอง แลบที่มีมาตรฐานของประเทศไทยเขาวัดให้เพราะตรงนี้ไม่มีเพี้ยนผมก็ไม่มีการบิดพลิ้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อมันดีอย่างนั้น เราต้องหาคนมาสนับสนุนว่าเราดีจริง เราก็ไปให้สถาบันโภชนาการของมหาวิทยาลัยมหิดล เขาทำเพิ่ม ในจำนวนอาสาสมัครที่เพิ่มขึ้นมาสามสิบสองคน กลุ่มอายุก็น้อยลงนะครับ แล้วก็พบว่าผลมันก็ออกมาคล้ายๆกัน
อื
แต่เนื่องจากอายุเขาน้อยเทโลเมียร์ก็ยังหดสั้นเร็วอยู่การที่ไปเพิ่มเทโลเมียร์
ม
มันก็จะไม่ค่อยเห็นเพราะฉะนั้นของเขาเพิ่ม ความยาวเทโลเมียร์ น้อยกว่ากลุ่มแรกแต่อายุไขก็คือยาวขึ้นกลับเป็นหนุ่มเป็นสาวมากขึ้นห้าปี ชุดแรกของเรา ห้าจุดแปด ปีอันนี้ห้าปีคือสรุปแล้วก็คือมันชัดเจนว่าเป็นอย่างนั้นโอเคแต่สิ่งที่เรากังวลก็คือถ้าหากว่าร่างกายของเรามีเซลล์มะเร็งอยู่ ซึ่งเรามีนะผมก็มีขณะนี้คุณก็มีแต่ภูมิคุ้มกันของเรายังแข็งแรงอยู่ นะ
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม เซลล์ทุกเซลล์ของเรามีเทโลเมียร์ยาวขึ้นจากเราที่เราไปกระตุ้น ถ้า เซลล์นั้นมันโดนกระตุ้นไอ้เซลล์ที่เราไม่ต้องการนี่แหละมันโดนกระตุ้นมันกลายเป็นเซลล์อมตะ มันก็เกิดเป็นโรคร้ายที่รักษายากซึ่งเกิดขึ้นในอเมริกานะสำหรับคนที่ใช้นวัตกรรมที่เกี่ยวกับการต่อความยาวเทโลเมียร์เนี่ยเป็นปัญหามีการคดีฟ้องร้องมาแล้วอันนี้คือสิ่งที่เรากังวลนะครับโอเคถ้าเราพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาเราต้องดูตรงนี้ด้วย แต่จากอาสาสมัครที่เราเข้ามาทดสอบ เราก็วัดนะเจาะเลือดเข้ามาในขณะที่เราไปวัดเทโลเมียร์ก็วัด ซี ดี สี่ คุณรู้จัก ซี ดี สี่ นะครับเซลล์ภูมิคุ้มกัน
ครับ
ซี ดี แปด ก็คือเซลล์ทีพิฆาตนะเพิ่มขึ้นหลายร้อยล้านเซลล์ในในเวลาแปดสัปดาห์นั้น
ว้าวโดยที่ไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไร
ไม่ไม่มีผลก็คือทำให้ภูมิคุ้มกันเพิ่ม
อ๋อแต่ผลเสียไม่มี
ไม่มีเพราะทุกคนก็ กินได้นอนหลับสุขภาพแข็งแรงแล้วก็คนพบพบว่าคนที่อายุหกสิบขึ้น โอกาสของการเป็นโรคร้ายเนี่ย มากมากกว่าคนหนุ่มสาวหลายเท่า
อืมยิ่งอายุเยอะก็ต้องยิ่งระวัง
ครับที่อายุเยอะเพราะนั้นเทโลเมียร์มันจะสั้นเร็วนะครับแต่ก็พบว่า
ครับครับ
เราก็พบว่า คนที่ อายุหกสิบขึ้นนะฮะเขาจะไม่ค่อยเป็นมะเร็งเลยถ้าหากเทโลเมียร์ก็ยาวขึ้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ชัดเจนนะครับคนที่เป็นอายุมีอายุหกสิบขึ้นไปสิ่งที่กลัวที่สุดนอกจากคุณภาพชีวิตที่จะเกิดขึ้นจากการโรคโรค เอ็น ซี ดี โรคเสื่อมทั้งหลายแหล่ก็ยังโรคที่ หนักที่สุดที่เป็นปัญหามากที่สุดเพราะเราก็จะปลอดจากตรงนั้นด้วยเพราะเราไปสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา
อืม ครับ
ครับ
อาจารย์ครับสำหรับใครที่ดูอยู่เผื่อเขาสงสัยอะไรบ้างที่แบบเป็นพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้เทโลเมียร์ที่อยู่ในโครโมโซมมันสั้นลงมั้งครับ
ถ้าคุณสัมภาษณ์มากๆผมอาจจะเครียด ไอ้ตรงนั้นนะคือความเสี่ยง
อ๋อความเครียด
อ่าความเครียด
อ่า อย่าเครียดนะครับทุกคนดูรายการ
อ่า
Top Thai เยอะๆนะครับจะคลายเครียดได้นะเออ
ครับ เออใช่พอคำว่า Top Thai เราก็รู้สึกชื่นใจนะมันหายเครียดทันทีนะโอเคแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า กินได้นอนหลับสำคัญมากๆออกกำลังกายแน่นอนวันนี้เราจะเพิ่มความยาวเทโลเมียร์กัน
อืม ออกกำลังกาย อ่าโอเคออกกำลังกายก็ช่วยได้นะ
นะโอเคครับ ครับ
ยอดครับอาจารย์ครับขอย้อนไปนิดนึง อะไรคือแบบ จุดที่แบบทำให้อาจารย์เริ่มมาสนใจมังคุดเป็นพิเศษครับ
ผมไปอยู่ใต้เรียนจบปริญญาเอกแล้วไปท่องวัฏจักรวิจัยทั่วโลกนะครับแล้วก็กลับมาเนื่องจากผมรับทุนของเอ่อประเทศไปนะครับก็กลับไปชดใช้เวลาราชการ
ครับ
ก็ไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับแน่นอนภาคใต้มีมังคุด เปลือกมังคุดเกลื่อนถนน มันเป็น waste อะ
อืม ใช่ใช่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรอืม
ผมก็ต้องการ ต้องการ convert ไอ้ waste ตรงนั้นให้เป็น
ครับ
wealth พอเราศึกษาไปโอ้ประโยชน์มากมายมหาศาลเลย
อื
ซึ่งถ้าผมจะเล่าประโยชน์มันต้องใช้เวลาอีกหนึ่งวัน
ม อ๋อ
นะเพราะนั้นผมสรุปว่าจากตรงนั้นเราก็ตั้งบนนิฐานไว้ว่าเราจะ
แล้วระหว่าง อ๋อครับ
ทำมังคุดนี่แหละให้มันเป็น wealth ให้ได้
อืม อาจารย์ครับแล้วระหว่างเปลือกกับเนื้ออะไรมีประโยชน์มากกว่ากัน
ทุกส่วนมันมีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าสารที่อยู่ในเปลือกและเนื้อเนี่ยมันมีปริมาณแตกต่างกันและมีแตกต่างชนิดกันถ้าเราเลือกใช้ให้ถูกเราก็จะเป็นประโยชน์กับร่างกายของเราอย่างสมบริบูรณ์เลย ครับ
ประเทศไทยกับเรื่องสมุนไพร ที่สามารถรักษาโรคต่างๆได้มากมาย พืชสวนครัวของไทยเป็นที่เลื่องชื่อติดท็อปเรื่องคุณประโยชน์มหาศาล ผู้คนรวมทั้งนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์จากหลายประเทศ จึงให้ความสำคัญกับสมุนไพรไทย ว่าสามารถวิจัยต่อยอดทางนวัตกรรมได้ เช่นเดียวกับผลไม้ไทยครับ วันนี้เป็นที่แน่ชัดว่าหากมีนักวิทยาศาสตร์ที่มีคุณภาพยิ่ง ก็จะยิ่งทวีคุณภาพการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้กับเราได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ในทุกๆวันครับ
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สนับสนุนโดยบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ก็ถือว่าเป็น เส้นทางชีวิตที่ ยาวมากนะครับจากมังคุด จากเปลือกที่แบบเหมือนไม่ได้มีใครสนใจอะไรกลายเป็นแบบมีเป็นนวัตกรรมมีวิจัยทำให้ดูแลสุขภาพให้ดียิ่งยิ่งขึ้น
ครับ
และอย่างนี้ step หลังจากนี้ก็คือต่างชาติเริ่มให้ความสนใจใช่ไหมครับ
เขาสนใจมานานแล้วครับโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้ระยะหลังสุดเนี่ยที่เขาสนใจเรื่องเราไปเพิ่มความยาวเทโลเมียร์ทำให้อายุยืนขึ้นแล้วก็ปลอดจากโรค
อ๋อ
เอ็น ซี ดี ทั้งหลายแล้วยังป้องกันโรคร้ายได้อีกนะครับก็เป็นที่สนใจของต่างชาติปัจจุบันนี้เขาเลยเข้ามาขอ
ครับ
ซื้อจากเราเลย
อืม
เราเป็นผู้ผลิตนะครับอยู่ในบริษัทโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
เอ่อเขาเราก็สั่งเข้าส่งไปที่ประเทศจีนแล้วจำหน่ายประเทศจีน แล้วก็วันที่สิบห้าเนี่ยเราก็จะส่งไปสิงคโปร์ เปิดตัววันที่สิบเจ็ดตุลาผมจะไปบรรยายแล้วหลังจากนั้นก็จะส่งไปที่มาเลเซียฟิลิปปินส์ เวียดนาม แล้วก็อินโดนีเซียเราก็บอกว่า นวัตกรรมเนี้ยเพิ่มความยาวเทโลเมียร์แล้วถ้าป้องกันได้ป้องกันโรคทำให้ย้อนวัยชะลอวัยอายุยืนได้อย่างปลอดภัยที่สุดนะครับแล้วก็ได้สองเด้ง นอกจากว่าย้อนวัยชะลอวัยแล้วยังป้องกันโรคร้าย
อืมโรคร้ายยอดฮิตเลย
เนื่องจากเราสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา
อืมครับ
ซึ่งพิสูจน์แล้วครับ
ครับ
โอเค
ครับ
มาถึงตอนนี้
ครับผม
เราคุยกันระยะหนึ่งแล้วคุณก็เป็นคนฉลาดคุณคงจะแอบสอบสิ่งที่ผมพูดไปหมดแล้ว
ครับผม อ๋อแน่นอนครับอาจารย์
ผมจะถามว่า ถ้าคุณอยากจะอายุยืนคุณทำยังไงครับ
ครับ เราต้องเพิ่มโครโมโซมโรโบคอปครับ ไม่ใช่ แต่เราต้องเอ่อดูแลจากข้างในสู่ภายนอกและรอให้แบบ ป่วยก่อนเนอะเราต้องป้องกันตั้งแต่แรกแล้วก็คือในโครโมโซมเนี่ยมันจะมีเทโลเมียร์ต้องให้เทโลเมียร์ยาวลง
อ่าใช่ใช่ใช่ผ่าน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 
สั้นลง
สุขภาพดีคือการสร้างและรักษาให้อยู่ยาวนานอย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีไปตลอด นั่นคือความสมบูรณ์ของการใช้ชีวิตที่มีความสุขในทุกๆวันครับ
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่เรอศักดิ์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม
อืม ว่าแต่ดูแบบอายุเท่าไหร่แล้วครับพี่เรอศักดิ์ครับ
ตอนนี้อายุปัจจุบันอายุหกสิบหกครับผม
หกสิบหกครับแต่ดูแข็งและดูดูดูแขนนะคุณผู้ชมซูมเข้ามาดูดิผมยังไม่มีอย่างนี้เลยอ่ะเฮ้ยปกติออกกำลังกายบ่อยหรือเปล่าครับ
ครับผม ก็ตอนสมัยเอ่อตอนเป็นวัยรุ่นก็ค่อนข้างจะออกกำลังกายเป็นประจำ
อืมครับ
ก็หลังจากจบมัธยมก็ทำงานทำให้การออกกำลังกายน้อยลงแต่บางอย่างก็จัดเวลาให้ตัวเองโดยการ
อืม
กลับมาบ้านออกกำลังกายภายในบ้านเดินรอบแถวๆในหมู่บ้าน
โอ้เห็นไหมอืม
วิ่งบ้างหรือขี่จักรยานบ้างแต่ที่ทำเป็นประจำก็คือการวิดพื้น
อ๋อวิดพื้นนะครับ
ก่อนออกไปทำงานนะครับผม
อ๋อ
วิดพื้นใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก นาทีถึงจะครบเซต
ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก็ชอบวิดพื้นเหมือนกัน
เอาเลยครับ
ต้องลองถ้าผมแพ้นี่แย่เลยลองดูลองดู
ได้ครับผม
ขออนุญาตนะอาจารย์
ได้ครับยินดีครับ
อ่านี่ ฮึบนะ ฟอร์มต้องดีๆนะฮะทุกคนโอเค
เอาแล้วครับ
one two three หนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย What's going on โอ้ย ผมผมช้าแต่ โกรธมากกระทิงแดงกี่ขวดครับ
ช่วงหน้าเรามีเรื่องข้อมูลสุขภาพดีกับคุณภาพชีวิตดีๆอีกนะครับ สักครู่มาติดตามกันต่อครับ
จนบัดนี้เราได้ช่วยผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ปลอด หายจากตรวจไม่พบเชื้อแล้ว
ไม่พบเชื้อเลยตรวจก็ไม่เจอเลย
สี่สิบห้า รายแล้ว
สี่สิบห้าราย
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจเรื่องราวนวัตกรรมของอาจารย์พิเชษฐ์ติดตามได้ในเพจ Top thai ของเรานะครับ
สวัสดีครับพี่มาดามจูครับผมนั้นนะครับจากรายการ
สวัสดีค่ะ
Top thai ทีนี้เราจะถามเกี่ยวกับเรื่องของโกในการออกกำลังกายของพี่มาดามจูครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยยังไงก็ต้องแก่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแก่ยังไงอย่างมีคุณภาพ ดังนั้นเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้
ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องอาหาร เรื่องการออกกำลังกาย เรื่องอารมณ์นะคะตัวนี้สิ่งเหล่านี้ต้องไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นตัวพี่เองเนี่ยก็จะให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพ เพราะว่าอยากที่จะมีแรงสดใสเนี่ยไปจนถึงวันสุดท้ายของเรา ยังเดินได้คือจะถ้าให้สิ้นลมก็คือขอให้สิ้นลมแบบเดินได้
ก็จริงๆแล้ว ทุกคนเนี่ยอยากมีสุขภาพที่ดีใช่ไหมครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราอายุมากขึ้นจริงๆอ่ะ ผมไหวตัวตั้งแต่อายุสี่สิบสอง
อื
ตอนนี้อายุหกสิบหกแล้ว
ม อ๋อ
จึงออกกำลังกายมาตั้งแต่สี่สิบสอง แล้วมันมีผลดีจริงๆคือทำให้ร่างกายเราเนี่ย แข็งแรง ดูแลเรื่องการกิน
ครับ
การกินที่สำคัญ
อันนี้สำคัญ
สำคัญมากเลยต้องอย่าทาน
ของทอดของมันอ๋อต้อง
ทุกอย่างที่ขวางหน้า <laughs> ใช่ใช่
select นิดนึง
ใช่ครับ
รู้สึกว่าอาจารย์นี่แข็งแรงมากๆเลยครับขออนุญาตถามอายุหน่อยได้ไหมครับ
ครับ เจ็ดสิบเก้า ปีครับ
เจ็ดสิบเก้าปีโอ้โหดู
ครับ แต่ผมออกกำลังกายสม่ำเสมอนะ ที่สำคัญที่สุดก็สิ่งที่ผมทำเนี่ย ผม enjoy กับมัน
อืมไม่เครียดอืมอืม
ผม ไม่เครียด และแค่แน่นอนครับ ผมก็ออกกำลังกาย ทุกๆวันเนี่ยผมก็จะออกกำลังกาย ไม่เดินมากกว่า หมื่นเก้าพัน ผมก็จะใช้ไซโคลนของปันไซไซโคลน
อ๋อ elliptical อะไรอย่างนี้
elliptical อย่างเมื่อวานนี้ก็ สี่สิบห้า นาทีนะครับ
อ๋อครับ
ก็เหงื่อโชกเลย
เยอะนะสี่สิบห้านาทีเยอะอยู่
นะ แล้วก็แน่นอนครับ ก็ต้องพยายาม
ครับ
พยายามดูแลเรื่องอาหาร
เอ่อแล้วอย่างนี้สำหรับอนาคตอาจารย์มี plan อะไรบ้างครับ
ครับที่ผ่านมาเราก็ใช้สารสกัดจากมังคุดร่วมกับสารสกัดธรรมชาติอื่นๆเนี่ยให้มันเสริมฤทธิ์กัน แล้วก็ดูแลสุขภาพโดยการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุล โดยการให้ไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว ก็ทำให้เราสามารถจัดการกับปัญหาได้ คือกายให้ภูมิคุ้มกันของเราเป็นตัวจัดการกับปัญหา เกิดเป็นนวัตกรรมที่เรียกว่า ภูมิคุ้มกันสมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ บิม Balancing Immunity is the new dimension of healthcare นะครับแล้วจากตรงนั้นเราก็สร้างกระตุ้นภูมิคุ้มกันขึ้นมาเป็นสูตรภูมิคุ้มกันบำบัดก็ดูแลผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับแล้วก็จนบัดนี้เราได้ช่วยผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ปลอด หายจากตรวจไม่พบเชื้อแล้ว
ไม่พบเชื้อเลยตรวจก็ไม่เจอเลย
สี่สิบห้า รายแล้ว
สี่สิบห้าราย
สร้างประวัติศาสตร์โลกนะครับประวัติศาสตร์การรักษาการดูแลผู้ติดเชื้อ
ครับ
เอช ไอ วี ของโลกนะครับ แล้วก็เราก็ดูแลผู้ที่มีปัญหาโรคร้ายโรคฆ่าชีวิตยอดฮิตของเรา และล่าสุดก็จัดการกับปัญหา การสั้นเร็วของเทโลเมียร์นะฮะซึ่งทำให้แก่เร็วนะครับเราก็ช่วยทำให้ทุกคนมีสุขภาพดีขั้นต่อไปก็คือว่า เมื่อเรามาถึงจุดนี้แล้วมันมีโรคอะไรอีกอ่ะมันที่มันจะยากกว่านี้ มันยากนะ
ครับ
เพราะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือว่า ในเมื่อเหนือฟ้ายังมีฟ้า สิ่งที่เราทำเราก็ต้องพัฒนาต่อไปให้มันดีขึ้นแล้วให้ขอบฟ้าเท่านั้นเป็นสิ่งขวางกั้นในจินตนาการของเราครับ
ครับ ก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะครับอาจารย์ฝากปิดท้ายมีอะไรที่จะฝากคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเรื่องอะไร
ครับ ครับก็ขอให้ออกกำลังกายนะครับดูแลเรื่องอาหารแล้วก็
ออกกำลังกายเยอะ
นอนให้หลับนอนหลับให้เพียงพออย่าเครียดครับ
ครับ อย่าเครียด
นะครับอย่าเครียดแล้วเมื่อนั้นคุณก็จะมี ช่วงอายุ สูงวัยที่มีคุณค่าและเมื่อนั้นคุณอาจจะเป็นคนที่จรรโลงสังคมเพราะคุณจะกำลังจะเป็นคนสร้างนวัตกรรมให้กับโลก เพราะคุณมีประสบการณ์มาแล้วตั้งหลายปีนะครับมากกว่าคนอื่นสำคัญที่สุดสมองด้านซ้ายด้านขวามันทำงานสมดุลกันครับ
อืมใช่แล้วครับผมรู้สึกได้เลยว่าคืออาจารย์ดูแบบไม่มีเบลอเลยอะผมยังเบลอกว่าอาจารย์เยอะเลยเนี่ยตอน
ครับโอเคครับ
<laughs> อะไรต้องต้องมีอย่างนี้ดูแลตัวเองบ้างแล้วโอเคก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับอาจารย์สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับนะครับ
อยากบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้ Top Thai ไม่ได้มาขายอะไรนะครับ ส่วนอาจารย์ก็ไม่ได้มาขายอะไรทั้งสิ้น แต่เรากำลังนำเสนอเรื่องราวความท็อปของนักวิทยาศาสตร์ไทย ที่สามารถนำสิ่งที่ไม่ได้ใช้ อย่างเช่นเปลือกมังคุดที่เหลือทิ้ง มาสร้างมูลค่ามหาศาลให้กับวงการแพทย์ไทย ที่มีชาวต่างประเทศได้เข้าร่วมมาในโครงการของอาจารย์ เพื่อต่อยอดให้วงการแพทย์ได้พัฒนาไปในโลกยุคปัจจุบันได้อย่างมีทางเลือกมากขึ้น